สวัสดีครับ พบกับ Set-thong ครับ ในคลิปนี้ผมไปค้นหาข้อมูล เกี่ยวกับเรื่องการบิณฑบาตแล้วต้องให้พรหรือไม่ต้องให้พรของพระ มาฝากทุกๆท่านกันนะครับ เราท่านนับถือศาสนาพุทธอยู่กับ ศาสนาพุทธก็ต้องมีการทำบุญใส่บาตรตอนเช้านะครับ ก็เป็นที่ถกเถียงกันว่าพระที่บิณฑบาตตอนเช้านั้นต้องให้พรหรือไม่ต้องให้พร ถ้าให้พรจะผิดหรือไม่ หรือถ้าไม่ให้พรแล้วญาติโยมจะว่าอย่างไรนะครับ ก็เป็นที่ถกเถียงกันมาโดยตลอดนะครับ โดยส่วนตัวแล้วเท่าที่ เคยปฏิบัติมาตอนบวชนะครับ พอดีเป็นพระต่างจังหวัดนะครับพายเรือบิณฑบาต ก็ไม่ได้ให้พรนะพระพายเรือบิณฑบาตพายเรือไปรับบาตรเสร็จเด็กๆรับบาตรเสร็จพระจะนั่งตรงกลางหรือไม่ก็นั่งข้างหลังถือท้ายนะครับเด็กๆรับบาตรเสร็จถอยเรือออกเลยก็ไม่มีนะที่จะให้พรพระต่างจังหวัดนะครับแต่พระกรุงเทพเนี่ยเดินบิณฑบาตตามถนนเนี่ยส่วนมากแล้วญาติโยมก็จะนั่งรอให้พระ ให้พรนะครับพระท่านก็ต้องตอบสนองนะครับก็เป็นที่ถกเถียงกันว่า ถูกหรือผิดนะครับ ก็ยัง หาข้อสรุปที่ชัดเจนไม่ได้เพราะว่ามันขัดกันไง มีชาวพุทธจำนวนมากนะครับเข้าใจว่าพระสงฆ์เมื่อรับอาหารบิณฑบาตแล้ว ก็ต้องให้พรพระรูปไหนไม่ให้พรเป็นอันว่าใช้ไม่ได้ หรือไม่ทำหน้าที่ของสงฆ์ และเชื่อกันจนคิดว่าถ้าพระไม่ให้พรเราก็จะไม่ได้บุญอันนี้เชื่อกัน ขนาดนั้น มีชาวพุทธจำนวนมากนะครับที่เข้าใจเช่นนี้นะครับเพราะว่าเคยชินกับการได้รับพรหลังจากบาตรนะครับ ถ้าพระไม่ให้พรเราก็จะไม่ได้บุญคิดกันจนถึงขนาดนั้นจนเป็นเหตุให้ ตำหนิกันเลยก็ว่าได้นะครับพระคุณเจ้าที่รู้สึกไม่สบายใจกับเรื่องนี้ก็อยากจะฉลองศรัทธาญาติโยมก็เลยให้พร ตามที่ญาติโยมต้องการจนบางครั้งก็เกินเลยไปเช่นให้พรเสียงดังหรือให้พรจนยืดยาวไปเลยบ้างก็มีนะครับ องค์นี้เสียงดังมากเหมือนประชดประชันเลยนะครับไล่ยาวกันเลยทีเดียวนะครับพระบางรูปนี่ให้ยะถาให้สัพพีแล้วต่อด้วยพระวัตถุศัพท์เลยนะครับบางทีก็แทบจะกลายเป็นพิธีเจริญพระพุทธมนต์กันไปเลยนะครับหรือ กลายเป็นพิธีถวายพระทหารเพลแบบย่อๆกันเลยทีเดียวซึ่ง ในความเป็นจริงแล้วนะครับการให้พรขณะบิณฑบาตนั้นไม่ว่าพระท่านจะให้หรือไม่ให้บุญก็สำเร็จแล้วนะครับตั้งแต่ ญาติโยมมีความศรัทธาที่จะใส่บาตร ญาติโยมมีความศรัทธาที่จะทำบุญ บุญเกิดตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนี่คือความเป็นจริง สาเหตุที่พระสงฆ์บางรูปท่านไม่ให้พรหลังจากรับอาหารบิณฑบาต ท่านทำแต่เพียงยืนสงบนิ่งครู่หนึ่งแล้วก็เดินไปก็เป็นเพราะท่านปฏิบัติตามพระวินัย นะครับท่านปฏิบัติตามพระวินัยนะครับ พระหลายองค์นะครับยืนนิ่งๆนะครับ พระภิกษุพึงทำการศึกษาว่า เรายืนอยู่จะไม่แสดงธรรมแก่ผู้ไม่เป็นไข้ที่นั่งอยู่ นะครับ พระวินัยข้อนี้ อยู่ในเสขิยวัตร ข้อปฏิบัติของพระว่าด้วยเรื่องการแสดงธรรม คือพระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ให้พระภิกษุสงฆ์ที่ยืนอยู่จะไม่แสดงธรรมให้กับผู้ไม่เป็นไข้ที่นั่งอยู่ ผู้ไม่เป็นไข้ที่นั่งอยู่นะครับ การให้พรนั้นเป็นการแสดงธรรมแบบหนึ่ง ชาวบ้านผู้มาใส่บาตรเมื่อเสร็จแล้วก็นั่งยองๆอยู่ซึ่งถ้าหากท่านให้พรไปก็จะเป็นการแสดงธรรมแก่ผู้ที่นั่งอยู่โดยที่ตัวท่านเองยืนอยู่นะครับ อันนี้เนี่ยก็จะถือเป็นเรื่องของการขัดพระวินัยดังนั้นพระคุณเจ้าหลายรูปที่รู้พระวินัยจึงกระทำเพียงยืนสงบนิ่ง ตั้งจิตเมตตาปรารถนาดีอนุโมทนาทานนะครับต่อผู้ถวายอาหารบิณฑบาตนั้นๆนะครับคือไม่เปล่งวาจาให้พรแต่ยืนสงบนิ่งนะครับ ถ้าหากผู้มีศรัทธาผู้มีใจบุญผู้มีจิตใจบุญเป็นบุญเป็นกุศลถวายอาหารบิณฑบาตแล้วก็ควรเอื้อเฟื้อพระคุณเจ้าตามพระวินัยของท่านด้วยไม่ควรให้ท่านต้องฝ่าฝืนพระวินัย นี่คือ สิ่งที่เราท่านควรจะทำกันนะครับเพราะว่าเรา ใส่บาตรแล้วนะครับกุศลเกิดแล้วนะครับ จะได้รับพรไม่ได้รับพร ก็ไม่ต่างกันเพราะว่าปกติพระภิกษุท่านมารับอาหารบิณฑบาตท่านก็ต้องตั้งจิตเมตตาปรารถนาดีด้วยเช่นกันนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเมื่อท่านกลับไปฉันอาหารที่วัด ท่านก็ต้องมีการเปล่งวาจาในการที่จะให้พรด้วยโดยรวมแล้วเช่นกันนะครับ ธรรมสี่ประการที่กล่าวไว้คืออายุวรรณะสุขภละ ย่อมเจริญย่อมบังเกิดขึ้นแก่ผู้ที่ ปกติกราบไหว้และอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นหลักนะครับอันนี้ถือเป็นเรื่องปกติที่กล่าวกระทำกันเพราะว่าเรานับถือศาสนาพุทธนะครับเรื่องพวกนี้ควรต้องมี เป็นเรื่องปกติที่ ควรมีอยู่แล้ว แล้วพระบางท่านก็จะใช้วิธีนี้ในการที่ จะกล่าวให้พรเพื่อหลีกเลี่ยงการผิดพระวินัยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลที่ได้มานี้นะครับ จากผู้ที่ทำข้อมูลนี้ไว้นะครับ ผมก็ไปนำมาอีกทีหนึ่งนะครับ หากเป็นบุญเป็นกุศลเกิดขึ้นมาแล้วจากการได้รับรู้รับฟังข้อมูลนี้ ก็ขอมอบบุญกุศลนะครับ ขออุทิศบุญกุศลให้กับผู้ที่ทำเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ เพราะว่า ผมไม่ได้เป็นคนคิดขึ้นมา ก็นำมาเผยแพร่ต่ออีกทีหนึ่งนะครับ ในเรื่องนี้นะครับก็ต้อง บอกทุกๆท่านให้เข้าใจตรงกันว่า การที่พระบิณฑบาตแล้วไม่ยืนให้พรนั้นไม่ถือเป็นเรื่องผิดนะครับ เราท่านต่างหากที่ควรต้องทำความเข้าใจโอเคนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมขอบคุณครับ สวัสดีครับ